แฟนท็อฟฟี่มีเฮอุทธรณ์ผ่านได้คืน 4 แต้ม เรียกได้ว่าแฟนๆท็อฟฟี่สีน้ำเงินครับหรือว่าเอเวอร์ตันเนี่ยก็ได้เฮกันดังๆเลยครับหลังจากที่เขาโดนคดีเรื่องของการผิดกฎการเงินไปครับแล้วก็โดนลงโทษจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยถูกตัดถึง 10 คะแนนนะครับแต่ว่าเอเวอร์ตันเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจฮะมีการยื่นอุทธรณ์โทษมาตลอดแล้วล่าสุดครับผลอุทธรณ์ก็ผ่านมาเรียบร้อยนะครับจาก-10ครับพวกเขาโดนลงโทษหายมาเหลือแค่-6เท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าก็มีการอุทธรณ์ขอลดหย่อนโทษแล้วก็การลดหย่อนโทษถูกตัดสินเรียบร้อยแล้วนะฮะทำให้อันดับครับจากที่อยู่ในโซนแดงเนี่ยก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่ 15 ทันทีนะครับย้อนกลับไปครับในปลายปีที่แล้วครับช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยเอเวอร์ตันถูกตัดสินให้มีความผิดครับในเรื่องของกฎการเงินแล้วก็โดนตัดแต้ม 10 แต้มทันทีนะครับซึ่งเป็นการตัดแต้มที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกครับเพราะว่าการขาดทุน 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะท็อฟฟี่สีน้ำเงินขาดทุนไป 124.5 ล้านครับเพราะว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีกฎอยู่ว่า 3 ปีเนี่ยห้ามขาดทุนเกิน 105 ล้านเอเวอร์ตันเนี่ยเกินไปเกือบ 20 ล้านก็เลยโดนลงโทษไปครับแต่ว่าเอเวอร์ตันก็บอกว่าไอ้10 แต้มเนี่ยมันดูรุนแรงเกินไปครับเขาก็พยายามยื่นอุทธรณ์โทษมาโดยตลอดฮะสุดท้ายผลอุทธรณ์ก็ผ่านมาแล้วทำให้เอเวอร์ตันเนี่ยก็จาก-10 โดนแค่-6นะครับอันดับก็พุ่งขึ้นมาอยู่ที่อันดับ 15 ทันทีฮะแต่สถานการณ์ของเอเวอร์ตันเนี่ยก็ยังไม่นิ่งนอนใจนะครับเพราะว่าเขายังมีอีกหนึ่งคดีที่รอพรีเมียร์ลีกตัดสินอยู่กับคดีของนอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นหมายความว่าถ้าคดีนั้นผิดซ้ำซากซ้ำซ้อนเนี่ยอาจจะโดนตัดเพิ่มก็เป็นไปได้หรือว่าทีมอื่นๆครับที่ยังสุ่มเสี่ยงอยู่ในการพิจารณาอย่างเชลซีหรือว่าคดีใหญ่ที่100กว่าคดีอย่างแมนซิตี้เนี่ยอันนี้ก็ต้องรอพรีเมียร์ลีกสืบสวนแล้วก็ทำการตัดสินอีกทีนะครับซึ่งเอเวอร์ตันกับฟอเรสต์คาดว่าจบฤดูกาลนี้น่าจะได้คำตอบครับว่า2ทีมนี้จะโดนลงโทษหรือไม่ส่วนคดีใหญ่อย่างแมนซิตี้เนี่ยไอ้ที่100กว่าคดีก็คาดว่าน่าจะในปี 2025 ถึงจะมีการตัดสินนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเอเวอร์ตันก็ถือเป็นหนึ่งในทีมที่ยังไม่เคยตกชั้นแล้วก็ตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มหายใจโล่งขึ้นมาหน่อยก็หวังว่าท็อฟฟี่สีน้ำเงินจะยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปเพราะว่าปีหน้าเนี่ยก็มีสนามใหม่ด้วยดังนั้นก็ถ้าสร้างสนามใหม่มาแล้วถ้าหล่นไปเล่นแชมเปี้ยนชิพก็คงจะน่าเสียดายไม่น้อยครับเอาใจช่วยแฟนเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็ขอให้เอเวอร์ตันเนี่ยลูกทีมของชอนไดผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้แล้วก็รอดตกชั้นไปให้ได้นะครับถ้าชอบคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ